ใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เน็ตดับครับทุกท่าน โอเคเมื่อกี้เน็ตดับเมื่อกี้เน็ตดับเกิดอุบัติเหตุฮะเอามา ลุยต่อให้จบ เอาให้มันจบวันนี้ เพราะว่ามันใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วตรงนี้ผมข้ามช็อตนี้ก่อน
そんな。
ถึงไหนว่าเมื่อกี้ตรงนี้ โอ้โหไม่เอาภาพนี้มาขยี้กูอีกแล้วไม่เอานะข้ามเร็วๆ เร็ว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  เร็ว ผม skip อย่างนี้ไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันจะข้ามหมดเลย
แม่แท็บเล็ตอยู่ไหน
นี่มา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  ฉันขอร้องอย่าทำกับฉันแบบนี้ Honkai Star Rail
もう。
เฮ้ยคนเขียนมันคือจานไก่ใช่ไหมจานไก่กูเกลียดมึง ถึงตรงดอกไม้ปะหรือตรงไหนวะชื่อจำไม่ได้ ถ้าของคนดูมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เย้ยเย้ย เร็ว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  เลิกขยี้กูได้แล้วโอ้โห ขอร้องเลยกูกราบแล้วเลิกขยี้กูได้แล้ว กูจะร้องไห้แล้วเพื่อนฮัลโหล
いや、
ไม่
まだなんとかなる。
เชื่อว่ามีทางเติมเต็ม นี่ผ่านไปแล้ว
運命を変えて無念を晴らせる人は
โอ้กลายเป็นหุ่นไปแล้วว่านี่อย่างเงี้ย
世界が俺たちの運命に終点を。
สีแดงก็อยู่ข้างหูเรื่องหาและหายจางหายไป เนี่ยฉากในไลฟ์ได้ถึงตรงนี้แต่ผมเล่นน่ะเลยตรงนี้ไปแล้ว มันอยู่ประมาณตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ รู้สึกว่าตอนนี้มัน ไม่มีอยู่จริงแต่ว่าอยู่แหละแถวๆนี้แหละ จบกำลังหมุนเวียนเวลาและความเสียดายครั้งสุดท้ายของเด็กสาวอยู่ใกล้แค่เอื้อมเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ใกล้แค่เอื้อมฝันกลางวันที่งดงามถึงเวลาทำตามสัญญาแล้วคุณทำได้คุณจะทำและคุณจะต้องทำให้มันเป็นจริง บุกเบิกซะเจ้าบ้าฉันจะบุกเบิกเอง จะช่วยเธอให้ได้ ดูซะบาบูอิส อ้าวเฮียมาคัสซีเลย โอ้ไม่นะ
この夢の地では
ดูสิ ดินแดนแห่งนี้ทุกอย่างต่างได้รับอนุญาต
全てが許され、全てが可能。
ทุกอย่างรู้เป็นไปได้โอ้โหไม่คำโอ้โหเพลงเฮีย
私たちはそれぞれの目的を持ってここに来て、
ฆ่า อย่าฆ่ากูด้วยวิธีนี้
思わぬ方法でそれを実現。
พิเศษ
した。
ไม่เอาอย่าฆ่าฉันด้วยวิธีนี้
結末が甘美であれ、幻であれ、苦い現実的なものであれ、
อย่าฆ่ากูด้วยวิธีนี้
それは私たちが望んだ答え。
อย่าฆ่ากูด้วยแบบนี้
人はなぜ眠ることを選ぶのか。
ครับ
言う通り。
โอ้โหหายไปแล้วครับโอ้โห โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยขนลุกเฮ้ยดูขนลุกคนนึง โอ้โหเพลง โอ้โห
明日、笑顔で夢から覚めるためだと思う。
โอ้ย เป็นถือว่าจบดีป่าวะ เหี้ยละ รู้นึงนะเมื่อกี้มัน เราคิดไปเองหรือว่ามันคือฉากจริงๆวะ มันจะถือว่าดีไหมนะอย่าเพิ่งจบนะโอเคปิดฉากความฝันที่สวยงามแล้วมึงมาไงเนี่ย รูปที่ไม่รู้ว่าถูกถ่ายไว้เมื่อไหร่ แต่ปฏิเสธความรู้สึกสมจริงมันนั้นไม่ได้เลย ในอดีตเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นจริงและทิ้งร่องรอยไว้เป็นหลักฐานแม้จะมีเพียงไม่กี่คนที่ล่วงรู้ แต่เมื่อไรที่เด็กสาวหวนนึกถึงความฝันงดงามในอดีตเธอจะยิ้มให้กับมัน คนที่ฝันก็คือคนที่สร้างฝันคนที่สร้างฝันก็คือคนที่ฝัน ต้องสละเรื่องราวในอดีตของตนถึงจะทอความฝันที่งดงามที่สุดได้ ผู้คนจะไม่จบดิ่งทุกคนจะไม่จมดิ่งอยู่ในนั้น จนไม่อยากตื่นขึ้นมาอีก พวกเขาจะได้รับความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตในความฝันอันงดงามจากนั้นก็มุ่งสู่วันพรุ่งนี้ เพราะมันเป็นแดนฝันยากเลยบอกเออจริง ไม่รู้ว่านางปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยซูมทำมา ขอเลย ในที่สุด ในที่ฟื้นแล้วโอ้ yes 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 วู้ ตัวเคดีไหมจุดๆหมายความว่าไงวะประโยคแรกของใจนั่นก็พูด นี้เหมือนกันเลย ถามว่านายโอเคดีหรือเปล่าตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว ตอนที่คาฟก้าพายใหญ่เนี่ยกลับมาก็เป็นแบบนี้ หมดสติอยู่ตลอดบังคับหุ่นกรอกก็ไม่ได้ลำบากพอตัวเลยแต่รักษาได้อย่าเพิ่งร้อนใจไป คุยกับอีกฝ่ายได้ไหม รอให้เธอควบคุมหุ่นเกราะให้ได้ก่อนดีกว่า ใช้เวลาฟื้นตัวอีกพอสมควรโอ้ยบาบอย ทุกอย่างโอเค โอเคโอเค ทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเค โอ้จบงี้เลยเหรอ โอเค รอ4.0ครับ สนุกมาก แพทนี้สนุกมาก แพทนี้สนุกมาก แบบสนุกเฮี้ยๆเลยผมใช้คำนี้ได้เลย โอ้สนุกมากสนุกมาก โอ้ของโคตรเยอะเดี๋ยวหนึ่งทั้งหมด ที่ผมให้แพทนี้สนุก สนุกมากอ่ะ เออดีอ่ะผมชอบตอนตีวอสซันเดย์แล้วมันให้เราเล่นเป็น ผู้เบิกสี่คนอ่ะชอบตรงนี้มาก อย่างนั้นก็รอดวะแล้วทำไมมันตัดจบกันวะก็นั่นน่ะสิผมก็อยากรู้เหมือนกันทำไมมันตัดจบดื้ออย่างงี้วะเนี่ย เฮีย เฮียปรบมือสิครับ ปรบมือปรบมือโอ้โหจบดีมากอ่ะ ปิดฉากไปนะเฮ้ยขาดตัวหนึ่ง <laughs> ขาดตัวหนึ่ง ผมต้องการตัวหนึ่งอะไม่งั้นมันสุ่มได้อยู่ว่าจะสุ่มแบบแบบยังไงอะแบบ ยังไงวะ แบบเล่นเรื่องเสร็จจะมาสุ่มสัก10 โลอะไรเงี้ยไม่ได้สุ่มแล้ว ขาดหนึ่งขาดหนึ่งขาดหนึ่งตัว เออ โอ้แผ่นนี้สนุกมากแผ่นนี้สนุกมากเลยผมพูดเลย สนุกแบบไอ้เชี่ยสนุกชิบหายอะผมพูดคำนี้ได้เลย เชื่อไหมว่ามันสนุกอะ ไม่ถูกเหมือนกันอะ มันก็ทำให้เรื่องราวมันสมบูรณ์จริงๆนะเออ แบบสมบูรณ์จริงๆอะ แบบ แต่ที่แบบหลายคนเคยพูดเนาะซึ่งรวมถึงตัวผมเองด้วยแบบมันจะมีอะไรดีกว่า เพนาโคนี่วะเนี่ย ก็เพนาโคนี่เองนั่นแหละ ที่ดีกว่าเพนาโคนี่ แต่มันตัดจบดิบไปหน่อยวะ <laughs> มันหักดิบมากเลยตอนจบเมื่อกี้ แบบดิบๆเลยอ่ะเออต้องไปเพิ่มเลเวลนี่ใช่ไหม เฮ้ยไม่ขายแค่140แอบง่วงช่วงโรบินนิดหน่อยใช่ช่วงโรบินแอบง่วงจริงผมรู้สึกว่าช่วงนั้นมันแอบเหนื่อยๆไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ เฮ้ยเดี๋ยวเอาของคืนทิปปี้ก่อนไปขโมย ไอ้เอฟซีภาษามาขโมยไปเอากลับมา แต่โดยรวมดีครับแผ่นนี้ดีดีเยี่ยมเลยแผ่นนี้ สนุกมาก สนุกมากสนุกมากแผ่นนี้สนุก สนุกมาก เอฟซี อ่ะภาษาไม่ได้เล่นวะ ไม่ผมนึกว่ามันจะมีแบบให้เล่นเดอะดาเลียในเรื่องอะจะเล่นทีมเบรกแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้เล่นวะกลับมาเป็นเมมมี่เถอะ สรุปก็คือเรื่องราวของเพนาโคนี่ตอนนี้ก็เจอเป็นแบบที่เราเจอมาเนี่ยเป็นเหตุการณ์เหมือนเป็นแค่ what if อะ เหมือนเหตุการณ์ what if เฉย แต่อย่างน้อยทุกอย่างก็โอเคนะมันก็แบบ ไม่ได้แย่ เออเราเข้าตรงนี้เนี่ย เลยเบื่อหน่อยเขาจะใช่ใช่มันแอบเหนื่อยนั่นแหละ เพนาโคนี่นี่แบบนี้ อ่า นะ <coughs> โอเค โอ้นี่อะ แล้วก็เพนาโคนี่ ภารกิจจบ นั่นแหละครับ <laughs> หรือสิ นั่นแหละก็น่าจะเปลี่ยนในเรื่องช่วงนี้ไปเลยละมั้ง ใช่ไหม อ๋อไม่ว่ะอันนี้ยังอยู่นะเออ อันนี้ยังอยู่ แต่เอาจริงอ่ะอันเนี้ยไม่เหมือนเป็น what if อ่ะไอตรงเนี้ย <laughs> ตรงนี้คือ what if คือพอมันแยกนะเรื่องฝั่งบุกเบิกกับ กับอะไรวะ นี่เลยคิดว่าจะเป็น what if dark dark เลยโดยรวมชอบนะใช่ผมว่าสนุกนะ แต่ประเด็นคือผมไม่รู้ว่าไอ้ข้างบนกับข้างล่างอ่ะอันไหนมันคือ what if อันไหนคือ what if อ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนคือ what if กันแน่มันคืออันเนี้ย เป็นเรื่องหลักหรือ what if แล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักหรือ what if เหมือนกัน โดยรวมชอบใช่ชอบ ภารกิจจุดจบ <coughs> ชอบ เอาง่ายอ่ะก็คือเหมือนว่าบุกภารกิจบุกเบิกอ่ะตัว MC ก็จะแบบเด่นไปเลยเนาะตัวเอกเราอ่ะ ก็คือเป็นแบบพวกแก๊งบุกเบิกอะไรเงี้ยแต่พอเป็นภารกิจจุดจบมันก็จะเป็นพวกนักล่าสเตลลอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับจุดจบอยู่แล้วไง เข้าใจได้นะ ไม่อยากให้ทำแบบนี้เยอะๆเหมือนกันนะแบบว่าอันนี้เป็นในเรื่องของฝ่ายตัวเอกเป็นแก๊งผู้บุกเบิกอันนี้ก็เป็นแก๊งของนักล่าสเตลลอนอ่ะเอ้ยผมว่าอันนี้โอเค ถ้าแบ่งแบบนี้แยกแบบชัดเจนอ่ะว่าโอเคเลยนะ เออผมว่าเป็นอย่างนั้นแหละว่าแบบคุณจะเลือกอยู่ฝั่งไหนอ่ะบุกเบิกหรือจุดจบ ถ้าบุกเบิกก็จะจบแบบนี้เอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ในเรื่องหลักอยู่แล้วอันนี้มันประสานกัน คุณจะเลือกแบบนี้คุณจะเลือกจบแบบนี้แบบซึ้งๆแบบนี้เลยนะแบบหวานๆเลย หรือคุณจะเลือกจบแบบนี้ เนี่ยจบแบบเนี้ยตับๆหน่อยแต่ว่า จบก็ดี จบดี จบดีเหมือนกันแต่มันดีคนละแบบ เออ เออใช่ใช่ผมใช่ใช่ผมชอบเหมือนกันนะอยากเห็นในอนาคตเหมือนกัน ผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบ่งอะแบ่งว่าอันนี้คือของผู้บุกเบิกแก๊งรถไฟอันนี้ของแก๊งนาราสเตลลอนมันเหมือนแบ่งกันชัดเจนเลยเนาะ เออ เพราะว่ารถไฟก็ มีเหมือนแบบนับถือจุดจบ นับถือจุดจบ ส่วนเอ้ยไม่ใช่รถไฟนับถือบุกเบิกดิมันจุดจบบ้าเลยล่ะรถไฟอาจจะเป็นบุกเบิก แก๊งสเตลลอนจะเป็นจุดจบอะไรแบบนี้ แต่ว่า เพื่อเหตุผลให้นี่เราฉันได้อ่านเรื่องแล้ว <laughs> อุ้ยสนุกสนุกมากสนุกจริง ก็ไอ้เหี้ยผมพูดไงเดี๋ยวว่าคือไม่อยากจะพูดแต่ว่า แม่งดีกว่า patch นี้อะ <laughs> มันดีกว่า patch เนี้ย ไม่อยากจะมูวี่นะเว้ยแต่มันจริงอะมันดีกว่า patch เนี้ย เออแค่ patch นี้นะแค่ patch นี้กับ3.2อะที่เหลือผมยังให้แอฟเฟเรียอยู่ เออ สนุกครับสนุกมากสนุกมากเรื่องโอเคเลยชอบ เอาจริงผมคิดถึงซันเดย์ชุดเก่าเหมือนกันนะเพราะซันเดย์ชุดเก่ามันมีท่าไขว่ห้างไอ้มันเอาท่ามือไขว้หลังข้างหนึ่งอะ เออพอไปชุดเนี้ยมันไม่ทำท่านั้นแล้วอะมันยืนตรงนี้เลย เชี่ยแชทเอาไงดีวะ แชทผม E1 แล้ววะจะไป E2 อะ หรือว่าเอาดาเลียดีวะ ผมควรไป E2 หรือไปดาเลียดีอะไอ้เหี้ยผมรู้สึกอยากเปิดว่ะ ผมควรเอาดาเลียก่อนหรือเอา E2 ไฟไฟก่อน ไปสิโดไม่ผมไม่ถึงก็ดีต้องไปเล่นอะไรก่อนอะคุณรอได้ปะล่ะผมต้องไปเก็บนู่นเก็บนี่ก่อนอะคุณรอได้ปะล่ะ เออคุณรอได้ปะล่ะถ้าเกิดรอได้ผมก็สุ่มผมก็ไปเก็บก็สุ่มก็ปิดไลฟ์ นี่สุ่มดาเลียหรือไฟไฟ E2 ดีวะ ยังไงดีวะ แต่คือไฟไฟเราไม่รู้เรื่องว่าเขาจะ มันเหมือนจะใช่ก็ใช่ก็จริง คือผมไม่รู้เรื่องว่าไฟไฟจะเรียนอีกทีตอนไหนด้วยอยากเปิดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแค่10 โลนะเพราะว่าเป้าหมายหลักผมก็ยังอยู่อี4.0เหมือนเดิมแต่ว่าเอออีกแค่10 โลอ่ะน่าจะโอเค ผมสุ่มไปประมาณ48เอ้ยไม่ใช่48 38 โล ถ้าจะไม่ผิดนะ ดูแป๊บนึง ดูแป๊บ E 2ไฟไฟมันดีใช่ E 2ไฟไฟดีมากครับดีมาก คาแรคเกอร์50 15 20 25 30 35 38มี38เฮ้ย38เหรอรู้ว่า28 38ที่ฉันแตกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอะไรแตก ใจเย็นๆนะ เฮ้ยเออนี่มีอัพเสาปะ เอ้ยเพิ่มเลยใช่ไหมเออเดี๋ยวไปอัพก่อน เผื่อได้เพชรเพิ่ม ที่รู้คือเรื่องดีดีมากอะ ที่ตอนจบเมื่อกี้คือมันลืมไปชั่วขณะแหละว่าดาเลียพูดเอ้ยดาเลียหรือใครพูดแหละว่า นางก็จะจบด้วยดีอะคือนางก็ไม่ตายหรอกก็สุดท้ายก็จบด้วยดีแหละถึงจะตายในฝันแต่ก็ในความเป็นจริงก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น เออ แต่พอเป็นแต่พอเล่นไปแม่งลืมอะมันแบบเฮ้ยเอาอย่างนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
しょんぼりしてるね、相棒。
นี่คือ มันคือบ้าอะไร
元気を出す。今度はいっぱい持ってきてね。
อ้าว ไม่กูรู้ว่าจะอัพเสาโอ้โหเสียดายเลย นึกว่าแบบอัพแบบเวลเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่มีเหรอเสียใจว่ะ เอางี้คุณอยากเห็นผมสุ่มใช่ไหมคุณทนดูผมเล่นไออีเวนต์สักแป๊บได้ไหมล่ะ เออเราได้ปะล่ะถ้าเราได้ผมก็สุ่มได้นะ เท่าไหร่1,100เหรอวะทำไมน้อยจัง เออคุณเราได้ผมฟาร์มเลยผมฟาร์มแค่ร้อยกว่าเองไม่นานร้อยกว่า อืม กับแอมโฟ กับแอมโฟเลียส ได้โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฟาร์มอีเวนต์สักแป๊บหนึ่งให้มันได้สัก10 โลนะเดี๋ยวไปสุ่มไฟเออร์ไฟสัก10 โล ผมหวังหลุดก็ได้ไม่หลุดก็ได้อะเพราะว่าหลุดก็ดีจะได้มีการันตีให้ sparkle เก็บไว้ไม่รู้ว่าแผ่นไหนอะแต่มาอย่าให้มา
幸福と苦難はどこにいても似ているものですね。
จะหน้าไมค์หลังไมค์ก็ได้อ๋อ หน้าไมค์หลังไมค์ ชี้ก่อน ข้าวก็ยังไม่ได้กินอ่ะที่หิวข้าวด้วย โอเคโอเคเดี๋ยวผมจบไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ โดยรวม patch 3.8 สนุกมากผมให้คะแนนประมาณ 8.5 เต็ม 10 มีช่วงน่าเบื่อด้วยแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดี เลยนะครับ ผมรู้สึกว่า มันจะมองเป็นว่าเป็นการขยายเพนาโคนี่หรือเป็น เรื่องจริงๆของเพนาโคนี่ก็ได้ หรือคุณจะคิดว่าเป็น What If ก็ได้มันได้หลายอย่างเลยนะ แต่ว่าจากที่อ่านมาก็ไม่รู้อ่ะมันน่าจะแล้วแต่คนตีความด้วยแหละ เพราะตอนแรกอะผมนึกว่าเล่นจบใช่ไหมไอ้ส่วนตรงเนี้ยตรงช่วงเนี้ยมันจะหาย ตรงนี้มันจะหายไปเลยแล้วก็เป็นเรื่องใหม่ ใหม่แทนไปเลยทดแทนไปเลย แต่กลายว่ามันแยกมาอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่ดี ตั้งแต่คนมองเรามั้งว่าจะเป็น What If หรือว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลัก เพราะจุดจบมันก็ไม่เหมือนกันด้วย ใช่คือมันจะหักเลี้ยวจากตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงเนี้ยมันจะเริ่มหักเลี้ยวแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นของไฟเออร์ไฟของอะไรปุ๊บเราเข้ามาประจบกัน ไม่รู้ว่าเป็น What If หรือเปล่า ก็แต่คนมุมมองแล้วกันนะ โอเคโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ผมไลฟ์มาตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ หิวข้าวไม่ใช่อะไร โอเคเดี๋ยวไฟเออร์ไฟเดี๋ยวผมไปสุ่มหลังไมค์สัก10 โลนะ เดี๋ยวข่าวว่าไงเดี๋ยวผมมาโพสต์ลงแล้วกันนะในชุมชนในโพสต์ของ YouTube เดี๋ยวผมมาลงแล้วกัน โอเควันนี้ตัวผมก็ต้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวไปพักผ่อนด้วย โอเคเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับผมสวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนไป อาจจะมีไลฟ์พูดคุยหลังเล่นเรื่องเสร็จนะอาจจะมีโอเค